ที่กัดนู่นกัดนั่น
สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ กลับจากเลิกงานนะครับ ก็จะมีนี่แหละคนบางคนนี่แหละมาแล้วเห็นไหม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 นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยแหละเขาครับผม <laughs> อะไรเดี๋ยวไปกินอะไรมา ไปกินอะไรมานี่เออเขากินวิตามิน วิตามินอะไรนะ
นี่
วิตามินซีกินวิตามินซีนะคุณผู้ชมนะครับนี่เนี่ยเขาเรียนพิเศษกลับมาแล้วก็จะมาอยู่กับลุงอย่างนี้เลยพอดีกับลุงเลิกงานพอดีนะครับเขาก็จะมาเนี่ยก็แก๊ก็แก๊ก็แก๊อยู่งี้แหละครับผมนี่อะไรก็ไม่รู้นี่ครับผม <laughs> ในไม่ตีแบดกับเจ้ไป ไม่ตีแบดกับเจ้เหรอเหรอ
ไม่อ่ะ
<laughs> เออเหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับเขาชอบเล่นผีผ้าห่มนะครับดูสิเออเออเหมือนคนปักใต้เหมือนกันนะแบบนี้นะดูสิ
อืม
เอ
แล้วก็ถ่ายรูป
อ เออเอาถ่ายก็ถ่ายดูดิเอ้ยเนาะชอบจังเลยนี่คือเออ บังคับแต่ให้ลุงถ่ายรูปให้เอ๊ยยังไงดิคนเรานี่เออเก็บไว้ให้หนูดูตอนโตนะ นี่เห็นไหม นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไปเรียนไปเรียนวิชาอะไรวันนี้วันนี้ไปเรียนไหม
อือฮึ
วันนี้ไปเรียนไหม
ไปเรียน
ไปเรียนนี้เรียนเรียนเรียนอะไรเรียนอะไรบ้าง หาเรียนเรียนอะไรบ้างลูก เอออี ไอเจอยู่ไหนเจอยู่ไหน
ไม่รู้
เหรอพี่หวาไปไหน
ไม่รู้
พี่วิวล่ะ
ไม่รู้
เหรอเหรอไม่รู้อย่างเดียวเลยเอาป้าไปไหนป้า
ไม่รู้
โอ้ย
ไม่รู
เหรอ
้
เอาพอยัง
ยัง
ยังไม่พออีกนะโอ้แล้วลุงทำยังไงถึงจะพอนี่นะ ก็วันนี้อ่ะก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็จะอยู่กับเขานี่แหละก็เขาอยากให้ถ่ายวิดีโอให้ก็ถ่ายนะครับเขาก็จะถ่ายวิดีโอเสร็จก็ทำอย่างนี้แหละเห็นไหมเนี่ย นี่มานี่
สวัสดีค่ะ
นี่เจเจมาแล้วเห็นไหมดูที่บังสมิดเลยไม่เห็นเจไม่เห็นลุงเลยนี่บังสมิดเลยเห็นไหมเนี่ย
หนูไม่เห็น
หนูไม่เห็นอีก เอาแยกกันเข้ากล้องแล้วกล้องลุงก็โอ
ไม่เห็น้
ย
เอ๊ะมันมีสระว่ายน้ำด้วยนะไหน มันมีสระว่ายน้ำตัวใหญ่
นี่ เออสาวน้ำตัวใหญ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้มาค่อยเปิดให้เจ้ดูนะครับตอนนี้เจหิวน้ำแล้วเจเขาไปตีแบดมาออกกำลังกายนะครับแล้วเปาเปา
นี่แหละ หนูออกกำลังกายสิบห้าเลย
เหรอทำไมเปาเปาไม่ออกกำลังกายบ้างล่ะลูก
เพราะเขาเล่นไม่เป็นไง
เปาเปาไม่ตีแบดอะลูกออกกำลังกาย
ลุงบอง
ครับ ทำไมลูก ก็ตีแบดกับลุงปองแล้วเมื่อกี้ไงแต่ลุงปองเหนื่อย เลยลุงปองเหนื่อยก่อนก็เลยไม่ได้ตีแบดกับลุงปอง <laughs> ผมมาให้ลุงปองทำไมผมมาทำไมเด้อ
มองไม่เห็นเลย
เลยเห็นเลยนะโอ้ยแล้วเดี๋ยวบอกเห็นกล้องแล้ว คุณผู้ชมดูเองนะครับผมโอ้ยนะฮะนะฮะนี่ชุดเขาชุดเขาสวยไหมชุดเขาชุดเขาสวยชุดเขาสวยนะชุดเขาสวยจริงๆเห็นไหมนี่นี่พิงกินน้ำแล้วนี่พิงกินน้ำพิงก็น่ารักนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะอ่าประมาณนี้ก่อนนะวิดีโอนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับพิงพิงกำลังอยู่นะครับโอเคนะครับ
ไม่ เหรอ หนูมองไม่เห็น
สวัสดีครับ